คนใต้นะ
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่
นี่มวยอ่ะ
ร้านอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นศาลไม้สักที่อาจารย์สุรพลโชว์ไว้หน้าร้านนะครับ
อันไหนดีมันห่วงนั้น อันไหนไม่ดีอย่าไป
ราคาศาลไม้สักที่นี่นะครับ
สารน้อยก๊อปก็เหมือนกัน
เริ่มต้นที่ครึ่งหมื่นหรือห้าพัน
คือ คือก๊อปนะ
บาทนะครับ
นี่มวยอ่ะ
นี่นะครับอาชีพหลักของอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับ ศาลแต่หลังของอาจารย์สุรพลนะครับ เป็นการเข้าเดือยทำมือทุกหลังเลยนะครับแล้วเป็นไม้ใหม่นะครับ
ไอ้ที่ศูนย์นะ
ทั้งเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็
มันรับตรวจสอบก็จริงแต่ว่า
เป็นไม้ที่
มัน
ตกค้างอยู่ในโรงเลื่อยนะครับ
หมูเหล็กอะ
ที่เห็นอยู่นี่นะครับ ศาลไม้สักจริงๆเลยนะครับเป็นศาลที่อาจารย์สุรพล ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมานะครับนี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าร้านของอาจารย์สุรพลนะครับตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะครับวันนี้ผมมานัดคุยกับอาจารย์สุรพล ถึงเรื่อง พระกรุศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ว่ากันว่านะครับศาลที่นี่นะครับราคาถึงหลักล้านเลยนะครับ แล้วแต่ฐานะของใครนะครับถ้าเป็นโรงงาน
มาปลาสับแล้วร้านร้านสเต็ก
อย่างกับ หลายๆแห่งที่ผมเคยไปทำนะครับ ก็จะมีราคา หลักแสนบาทเลยครับ กาญจนานวคามนะครับเป็นชื่อร้าน
เขาว่าถ้าคนนี้
อย่างที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ
รางวัลได้นี่นะ อายุยืนนะ
แต่คนจะรู้จักกับอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับ
เพราะว่ามัน ให้ร่างกายมันพักผ่อน
ใครจะมาหาอาจารย์สุรพลนะครับ ก็ทางช่องไม่ให้เบอร์ไว้นะครับ นี่คือภายในภายด้านหน้าร้านของอาจารย์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลถึงพระกรุศรีเทพนะครับ เป็นกรุที่คนไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ อาจารย์สุรพลได้เก็บพระชุดนี้ไว้นานนะครับ การเดินทางแต่ละครั้งผมก็ได้อำนวยความสะดวกจาก พี่ลำไยนะครับอันนี้ภายในห้องของอาจารย์สุรพลนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้เตรียมนะครับ อาจารย์สุรพลก็ไม่ใช่เซียนพระอะไรมาจากไหนนะครับเป็นคนเก็บมากกว่าใครนะครับอันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องพระกรุศรีเทพนะครับ ส่วนพระอื่นๆนะครับเป็นพระสมนาคุณ ในการจัดงานประกวดของอาจารย์สุรพล ที่จะจัดขึ้น ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับห้องสแตมป์ทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ พระชุดนี้เนี่ย เท่าที่ผมดูติดตามตามคลิปนะครับ ยังไม่มีใครนำเสนอเป็นเรื่องเป็นราวนะครับว่าพระชุดนี้มีเนื้ออะไรบ้าง มีพิมพ์อะไรบ้าง แล้วเริ่มแตกกุมาตอนเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ ต้องขออภัยกรมศิลปากรนะครับไม่ทันแล้ว ชาวบ้านเขาเก็บมาหมดแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปตามหานะครับเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อสามสิบปีก่อน หรือสี่สิบปีก่อน
ประมาณสี่สิบ
เอ้ยสวัสดีครับอาจารย์ลืมเลย
สวัสดี
ยังไงอาจารย์
ประมาณสี่สิบปีมาแล้ว
เก็บมาสี่สิบปีก่อน
ครับผม
ตอนนั้น เขาชั่งกิโลหรือเขาไม่เอาไม่เห็นค่าเลย
คือ เขาก็ไม่รู้เป็นพระอะไร ผมก็
เขา
ไม่รู้พระอะไรเหมือนกัน <laughs> เพราะมันไม่เคยเห็น
ครับ
แต่ว่า เขามาให้ดู เราก็ดูดูแล้วเอ้ยกับแล้วพลังมันดี เออ
อาจารย์ก็ไม่รู้เป็นกรุสีเทพเหมือนกัน
ทีแรกไม่รู้หรอก
ที่แรกไม่รู้
ทีแรกไม่รู้
อ่าแล้วมารู้ตอนไหน
มารู้ตอนหลังเนี่ยตอน
ครับ
ตอนที่เอ่อไปประกวด เมื่อปีไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ
ครับ
แล้ว
เอาพระไปประกวด
กรรมการก็บอกว่า พระโกศรีเทพ
ครับ
เขาระบุมาเลยว่าเป็นพระโกศนานแล้วนะ
ครับ
เป็น สิบปี
สิบปีก่อนโน้น
สิบปี ใจกับ
อันนี้เป็นเนื้อดินเผา
นดินเผา
เอ้า อันนี้มีทรงม้าด้วยเหรออาจารย์
ใช่
อันนี้เป็นคนหรือเป็นพระเป็นเป็นพระ
เป็นพระ พระส่งมา เป็นพิมพ์แปลกๆมากอ่ะเป็นพิมพ์ที่
เป็นพิมพ์ที่เราคาดเกินคาด
การคาด
ครับผม
เรียกว่าเออ ไม่เคยเห็นดีกว่า
ครับผม
แต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ย
ไอ้ที่เราคุ้นหน่อยก็จะมีพิมพ์หน้าปก
อืม
เดี๋ยวเราจะส่องให้ขึ้นดูนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เรียกไม่ออกเลย
อันนี้มัน มันคล้ายๆกับมัจฉานะ
ครับ แต่หัวเป็นคนเนี่ยอาจารย์
อ่าหัวเป็นคน
ครับผมที่เป็นพระก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะส่องให้ขึ้นดูอาจารย์ พระที่แบบนี้อาจารย์ทำไมถึงกล้าเก็บทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน
ก็พลังมัน
มีพุทธคุณ
มีพุทธคุณไง
ครับ
ผมจะเก็บถ้าไม่มีพุทธคุณเอาไปทำอะไร
ครับ
ให้ผมผมก็ไม่เอา
ครับ
เอาไปทำไม
อาจารย์กรรมการตัดสินพระกรุศรีเทพเนี่ยขออาจารย์นี่ใครพระกรุเลยอ่ะ
เป็นพระกุ
ใคร
เอ่อเดี๋ยวชื่ออะไรวะ ชื่อ ชื่ออะไรวะ
ผมจะรู้ไหมเนี่ยอาจารย์
<laughs> ลืม
อาจารย์จะ
เออเดี๋ยว
นี่ครับพระทรงม้าเนี่ยมีสององค์
ครับ
อาจารย์นี่แพงไหม
ได้ตังค์อยู่
ผมขอไม่ลงเลย ขอไม่ลงเลยพอหลายตังค์นี้ขอไม่ลงไม่ลงเลย องค์ละหลายอาจารย์พระกุนี้มีพุทธพลังดีด้านไหน
ทั้งครอบจักรวาลทั้งเหนียว
ครับ
ทั้งแคล้วคลาดทั้ง เมตตามีพร้อมหมด
ครับ
สุดยอดนะ
ครับ
จริงๆนะวันนี้ ไม่อยากจะเปิดเผย
อาจารย์มีแค่นี้หรือมีเยอะกว่านี้
มีแค่นี้ก็โอ้โห สุดยอดแล้ว
มีมีแค่ถาดเดียว
อาจจะพอแล้ว
เขามาขายแค่นี้หรือหรือตอนนั้น
ตอนโน้นอ่ะไปศรีเทพมันนะ เออก็ได้ อันนี้มา แล้วก็ได้อะไรวะบึงสามพัน
อ่ากุบึงสัมพันธ์
กุบึงสามพัน อีกกุหนึ่ง
อันนี้กุบึงสัมพันธ์นี้ขึ้นมาก่อน
ขึ้น
แต่กูก่อน
แต่กูก่อนบึงสามพัน
ครับ
ก็อยู่ในเพชรบูรณ์นั่นแหละ
ครับ
ในเพชรบูรณ์จะมีสองกุ
ครับ
เอ่อแล้วอีกกุหนึ่งมันนี่วะ อะไรวะ ร่มโพ
ครับ
ร่มโพ เขาเรียกกุอะไรวะ โอเดียวกับศรีเทพเนี่ยแหละจะ
ครับ
มันจะเป็นพระร่มโพ ยาวๆนะ เป็นพระเนื้อชิน
ครับ
ก็ก็ไม่รู้ว่าผมตะเวนไป ทั่วประเทศไทยอ่ะ
อาจารย์ตอนนั้นซื้อมาก็ไม่แพงดิ หรือแพงแล้ว
ไม่แพงเท่าไหร่หรอก
ตอนนั้นไม่เป็นที่นิยมคนไม่รู้จักเลย
คนมารู้จักไอ้ตอนขึ้นมาเป็นมรดกโลกเนี่ย
มรดกโลกแล้ว อาจารย์แล้วเวลาตัดสินเนี่ยมันมีกี่พิมพ์กี่อะไรเนี่ยเราดูยังไง
ดูเนื้อเดี๋ยวเป็นหลักแล้วผมจะต้องเอาของผมไปให้ ให้กรรมการดู
อ่า
ว่ามันเคยเห็นไหมถ้าไม่เคยเห็นก็ดูตามนี้นะ
ครับ ครับ
เออถ้ามัน มันกรรมการอาจจะไม่ได้เห็นมากเหมือนผมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็อาจจะเคยเห็นแค่พิมพ์สองพิมพ์สามพิมพ์ บางอาจารย์ก็ เขาเรียกอะไร ออกพระหลายสิบพิมพ์ แต่กรรมการอาจจะเคยเห็นแค่พิมพ์สองพิมพ์
ครับ
แล้วนอกจากนั้น ก็ ตีไม่ใช่หมด
ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นขึ้นกล้องส่องเนื้อให้ดูว่าเนื้อเก่าเป็นอาจารย์อาจารย์นี้เนื้อนี้เก่ากว่าซุ้มกอไหม
เก่ากว่าอันนี้สองพันกว่าปีอ่ะ
เนื้อเก่ากว่าซุ้มกอนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สุรพลขึ้นกล้องให้ดูนะครับอันนี้ก็ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่หมด
โอเคเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์สุรพลขึ้นกล้องให้ดูนะครับ ว่าเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ ต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับอาจารย์สุรพลไม่ได้สอนส่องพระเหมือนคนอื่นนะครับที่ผมทำทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ อาจารย์สุรพลก็จะอธิบาย ไปตามความ ความรู้ของอาจารย์ที่มีนะครับ อาจจะไม่คล่องนะครับเพราะอาจารย์สุรพลไม่ใช่นักบรรยาย ก็ให้สังเกตดูเนื้อกันเอาเองนะครับ
เนี่ยเนี่ย
มีแคลไซต์มีอะไรขึ้น
เนี่ยขึ้นหมดแล้ว
ครับ อาจารย์ส่องส่องให้ดูเยอะนิดนึงครับขยับให้ดูพระหน่อยครับ ภาพที่เห็นนี่คือเนื้อองค์พระนะครับ อาจารย์เลื่อนองค์พระให้ดูหน่อยครับ เนี่ยนะครับ สภาพของเนื้อองค์พระนะครับ อาจารย์เขาดูอะไรบ้างองค์พระเนื้อเก่าเนี่ย เนื้อเก่าเนี่ย
ก็ดูมวลสารแล้วเนื้อมันเก่าไหม
ครับ ครับ
แล้วก็ ดูว่ามันมวลสารอะไรบ้าง โดยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เนี่ย ดูไม่ออกหรอก
ใครมีพระกรุทุกกรุนะครับ สามารถส่งประกวดได้ในงานประกวดพระของอาจารย์สุรพล
เนี่ยมันเนื้อเดียวกันนะ
ครับ อาจารย์เอาองค์สีดำเลย องค์สีดำขึ้นขึ้นส่องหน่อย ต่อไปเป็นองค์สีดำนะครับ โดยโดยรวมเราเห็นเป็นองค์สีดำนะครับ แต่ถ้าส่องกล้องกำลังขยายสูงนะครับ จะมีสีส้ม
ของกล้องแล้วก็เนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันนะครับ
เดียวกันสี ใกล้เคียงกัน
อาจารย์ขยับให้ดูทั้งองค์นะครับ นี่นะครับ พระกรุสีเทพนะครับ ใครมีพระกรุไหนก็ตามนะครับ จะเป็นเนื้อชิน ดินผงนะครับ ก็สามารถส่งเข้าประกวดได้ ครับ
ครับผม
คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการบัญญัติชื่อพิมพ์ที่ชัดเจนนะครับ ว่าอันนี้เรียกว่าพิมพ์อะไรพิมพ์อะไรนะครับ ที่ส่องให้เห็นอยู่นี่คือสภาพของ เนื้อองค์พระ หลักพันปีนะครับ เลื่อนหน่อยครับอาจารย์ อาจารย์ชื่อพิมพ์นี้ยังไม่ถูกบัญญัติ การตั้งชื่อพิมพ์ยังไม่ถูกบัญญัติชื่อพิมพ์นะครับ
ยังเรียกชื่อพิมพ์ไม่ถูกครับมันหลายสิบพิมพ์โอ้โห
ครับ
พิมพ์เยอะพิมพ์เยอะ
อันนี้เข้าใจว่ายังไม่มีการทำปลอมนะครับ เพราะว่าคนหาของแท้ไม่ได้ คนหาของแท้มาปลอมไม่ได้ แล้วก็ปลอมเดี๋ยวนี้เนื้อดินปลอมยากแล้ว
โอ้ยจะมาเอาดินอย่างนี้ที่ไหนอะ
ครับ
ไอ้ที่เหตุที่ผมไม่อยากออก เพราะหลวงปู่ทิมเป็นเหตุ
ครับยังไงครับ
เอ่อผมบอกลายธงชาติไปอาทิตย์เดียวของปลอมมาเต็มเลย
อาจารย์ลายธงชาติแต่ก่อนไม่มีเหรอ แต่ก่อนในตลาดไม่มี
ไม่มีมันมีแต่ว่าไม่มีใครโชว์ไง
ครับ
พอผมโชว์ไปแป๊บ อาทิตย์เดียวอ่ะ มันออกมาเหมือนเลยนะแต่ว่ามันใหม่แบบ ของมาหกสิบกว่าปีแล้วมันความเก่ามันมีแล้วไง
ครับ
เก่งด้วยพวกนี้
เก่ง มัน มันใช้คอมพิวเตอร์เนี่ย ใช่ไหมมันใช้คอมพิวเตอร์ถ่าย ถ่ายเสร็จแล้วมันก็ ไปส่วนผสมอะไร แต่ว่ามันไม่มีความเก่าอะ หมายอย่างแล้วเอ่อ
แล้วมันขายได้องค์เท่าไหร่อะไร
คน คนที่โพสต์ก็บอกว่า พระเขาเก็บมาดี คนเก็บดีกูเก็บดียิ่งกว่ามึงเลยแม่งแม่งยังยังเก่าเลย แล้วมึงบอกมึงเก็บไปที่ไหนวะมันถึงไม่เก่าเลยใหม่เอี่ยมเลย
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาผมไม่อยากโชว์เลย
ไม่อยากโชว์พระ นะครับกลัวคนที่จะเอาไปเลียนแบบ
ใช่
อาจารย์อันนี้อันนี้อันนี้มีคนขอบูชาไปไหมพรรคพวกพรรคพวกขอไหม
ก็ยัง ไม่มีใครรู้ว่าผมมี
ผมเนี่ยรู้
<laughs>
รู้ก็ไม่ได้เหมือนกัน แค่รู้เฉยๆนะครับ
อืม
นี่ก็พระชุดนี้อาจารย์จะก็จะไปโชว์ในงานประกวดพระด้วย เพื่อให้คนได้เห็นนะครับว่าพระกรูศรีเทพ
มันเป็นยังไง
เป็นยังไงนะครับในถาดเล็กๆนี้อาจารย์มีเกือบยี่สิบพิมพ์ แต่ละองค์ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันหลายสิบพิมพ์
ครับผม นี่นะครับขอบคุณนะ
ไม่ใช่สีเทพหลายสิบพิมพ์นะ
ครับ
สมกอก็หลายสิบพิมพ์
ครับ
ในกัวนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สมกออย่างเดียวนะ
ครับ
งบน้ำอ้อย ฤาษี ใหญ่ฤาษีเล็ก เกี่ยวเชือก มีหมด
ครับ
แล้วก็ ทุ่งเศรษฐีอย่างเดียวก็โอ้เป็นสิบอย่างแล้ว
ครับ
ทุ่งเม็ดขนุน
ทุ่งเข็ม
ทุ่งเข็ม
ว่าแล้วว่าแล้วเดี๋ยว
อาจารย์อาจารย์ไปขายจังร้าน
ว่าแล้วผมจะไปหาทุ่งเข็มหน่อย ยังหาไม่เจอ มันเล็กจัด
อาจารย์ไปไว้ไหน
มันเล็กนี่ไงมันหาไม่เจอเลยที่นี่มีเยอะน่าจะมาหาเจอที่นี่อีกองค์หนึ่งไง
เขาไม่เจอแล้ว
<laughs> คือไอ้ผมเนี่ยหาไม่เจอแต่รู้ว่าที่เนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันอาจจะเจอที่นี่ก็ได้ นี่นะครับผมเคยได้พระทุ่งเข็มของอาจารย์ที่ขอทุ่งเข็มไปเพราะว่ามันหายาก
เอาจริงๆหายากจริงๆไม่มีใครมีหรอก
ครับ ครับ
ผมโชว์ไปนี้เขางงหมด
ครับ
มีด้วยเหรอทุ่งเข็ม
ครับ
อาจารย์ลงไปขายของจังร้านหนึ่ง คนก็ลงมาถาม
นี่นะครับก็เจอกันวันนั้นนะอาจารย์จะเอาพระแปลกๆไปโชว์ด้วย
ครับ
ที่คนไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไอไปโชว์ให้ เอฟ ซี ได้เจอกันนะครับ
ไอ้ที่ไม่เห็นนะเยอะแยะ
ครับ
ไอ้ที่ผมเก็บไว้นะ
ครับ
แต่ทีเนี้ยมันจะต้อง รบกวนลูกสาวอ่ะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ผมยืนนานไม่ได้ไงหลังมันทรุดอ่ะ
ครับ อ๋อ
ล้มมา
ล้มในห้องน้ำ
นานเนี่ย
นานแล้วแล้วมัน เดี๋ยวนี้มัน ข้อหนึ่งมันทรุดลงไปอย่างนี้เลยนะ มันทรุด ทรุดแล้วก็เจ็บขาแบบ
ใช่พอมีอายุเนี่ยห้องน้ำเรื่องเรื่องใหญ่ ห้องน้ำเราอ่ะ <laughs> มีเก้าอี้ไว้อาบน้ำที่เขาอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ
เก้าอี้แบบอลูมิเนียมแล้วก็เนี่ยไว้อาบน้ำกันลื่นแล้วก็พื้นเนี่ยก็มีแผ่นกันลื่น
ของว่ามันอย่างนี้ <coughs> พอก้าวพ้นธรณีออกไปอาบเสร็จแล้ว พอก้าวธรณี
มันสไลด์
มันเลื่อนโอ้โหยังกับใครถีบ หัวนี้ไปฟาดกับวงกบ
โอ้
ดีว่าฟาดกับวงกบนะ ปังงอกันแล้วก็แตกนะนะ อ๋อมันเป็นไร
เดี๋ยว
บารมี
อ้าวจริงๆ
พุทธคุณ
คนลองคิดดู มันง่ายแหลมๆอ่ะ โอ้ ฟาดไป มีความรู้สึกว่าโอ้โหโอ้โหแตกแน่ เออเราก็จับ มันไม่แตกไป แต่ ลุกไม่ได้ แล้วก็เถิบไปก็เถิบไปก็เถิบไปไปที่เสา พอจับดูแล้วมันกระดูกมันปนออกมาไง พอก็ไปที่เสาปุ๊บพอก็ถีบตัว ให้เสามันเข้า เข้า ดันเข้าไป พอมันเข้าก็งอก็ เอ๊ะงอให้ยานในไปใช้มั้งเปล่าวะ
ให้เวลาใช้เวลาดีเนี่ยที่วันก่อนโดนผึ้งกัดอ่ะ
อืมแล้วเป็นไง
เอ้ยอาจารย์ให้ขายนี่หน่อยสมุนไพร นี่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  ในงานนะครับสามารถซื้อได้นะครับขวดละเท่าไหร่อาจารย์
ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ไอ้ไง
โอ้ thank you เกาเลยเยจี้
นี่นะครับน้ำมันที่
ใน หมดจะเมาแล้วกัน
อืม
ครับ
ประมาณร้อยแปด
เอาอาจารย์โฆษณาก่อน
โฆษณา
ให้ให้อันนี้มันมันนี่เจ๋งไง
โทรศัพท์
เดี๋ยวให้รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
หมออย่างเราก็ความดันเราไม่เหมือนเดิม ความดัน
อาจารย์ พระกุของอาจารย์เนี่ย มีมีมากกรุขนาดไหนครับมีมีจำนวนมากกรุหมายถึงว่ากี่กุครับ หรือมีทุกกุ
เรียกว่าแทบจะทุกกลุ่มในประเทศไทย
สายใต้ก็มี
ใต้ก็มี
ใต้ก็มีอาจารย์แต่ก่อนนู้นมันมีคนเก็บน้อยหรือยังไงครับถึงมีอาจารย์ถึงมีทุกกุ
คือเมื่อก่อนนี้นะ ก็อย่างที่บอกอะ ว่า ตังผมมีเยอะ ได้อย่างเราเป็นคนชอบพระพระ
ครับ
มันประสบการณ์เรื่องพระมาเยอะ แล้วก็มันทำให้เรา เขาเรียกอะไร เหมือนคน ชอบสะสมอะ
เมื่อก่อนมีตังเยอะ ก็ก็ติดก็เป็นโรงงานระดับ ระดับแนวหน้าของเมืองไทย
ครับ
ในการทำโรงงานผลิตน้ำตาล โรงงานผลิตน้ำตาลโรงโรงสี อ่าโรงงานน้ำแข็ง
เรื่อย
ครับ
เพราะฉะนั้น ตกเจดาด้วยเดี๋ยวมาหายไปไหนหายไปไหน
ครับ
หายไป
หายไปเก็บพระ
หายไปเก็บพระ เอาลูกน้องไป ไปเวียนเทียนบางคนพวกคนตนเตียด่า
ครับ
เอาลูกน้องไปไหนเนี่ยหายไป ทุกวันเลย กับเดือนอ่ะ แต่ด่าที่มา
ครับ คือพระชุดนี้นะครับอาจารย์สุรพลอธิบายไม่คล่องนะครับเดี๋ยวถ้ามีมีใครมีนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามต่อ เดี๋ยวหรือถ้าเจอใครในเนื้อในงานเดี๋ยวก็จะถามก่อนว่า เนื้อดินของพระกรุศรีเทพเขาดูกันยังไงนะครับ ก็เจอกันนะครับวันที่สิบห้ากันยายนห้องสแตมทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ
ครับผม
อาจารย์สุรพลก็จะไปต้อนรับคนตั้งแต่ไปกี่โมงอาจารย์
ไปเจ็ดโมงก็ถึงแล้ว
อาจารย์ไปกี่โมงอาจารย์ไปถึงกี่โมง
เจ็ดโมงก็ถึงแล้ว
แต่ลูกน้องไปก่อน
ไปก่อน
ลูกน้องไปเตรียมงานก่อนไปหุงข้าวก่อน
คนหุงข้าวหุงปลา ทำข้าวต้มก่อน
อ่า
ผมตามไปทีหลัง
กินเลย
ผมยังไม่ได้กินหรอก
ครับ
ให้คนแขกกินก่อน
นี่นะครับก็เจอกันวันนั้นนะครับขอบคุณอาจารย์สุรพลนะครับ
ครับผมครับ
ก็เสียงดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับคือไม่ได้แก้ตัวนะครับไม้สามตัวเนี่ยครับมันตีกันได้นะครับ คันที่จะเลิกเสียงไม้ก็ใช้ที่นะครับ
ตกลงกันข้างในอะ เดี๋ยว